สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจำทุ่งข้าวโพดหรือว่าทุ่งข้าวสาลี หรือว่าเรายังตกลงกันไม่ได้ว่าเป็นข้าวสาลีหรือว่าเป็นข้าวโอ๊ตนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เขาเก็บเกี่ยวผลผลิตเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นัทจะพาเพื่อนๆมารับชมนะคะว่าเวลาที่เขาเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยหรือว่าเวลาที่เขาทำการเกษตรเนี่ยเขามีวิธีการทำอย่างไรกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะเพื่อนๆ นัทเคยบอกกับเพื่อนๆใช่ไหมคะว่าเขา เขาจะใช้เอ่อเครื่องจักรในการทำทั้งหมดเลยอะค่ะเพื่อนๆ เขาก็จะใช้รถเก็บเกี่ยวแบบนี้นะคะ นัดเพิ่งเลิกงานมาค่ะเพื่อนๆพอดีว่าเห็นเขามามามาเก็บเกี่ยวนะคะก็ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชมอะค่ะ เขาจะใช้เครื่องจักรในการทำทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนคันนี้เขาก็จะไถค่ะ ไถไหมเขาเรียกไถไหมไถดินบ้านเราเรียกพรวนดินใช่ไหมคะ ค่ะ เขาก็จะใช้รถในการเก็บเกี่ยวแบบนี้นะคะ เวลาทำก็ก็จะทำแป๊บเดียวค่ะ อย่างนี้เขาก็ทำแบบครึ่งวันก็จะเสร็จแล้วอะค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือร่องรอยที่ที่ทำทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะเพื่อนๆ อากาศดีมากๆเลยค่ะ อากาศดีนะคะ อันนี้จะเป็นร่องรอยที่เขาทำเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เวลาที่เอ่อบ้านเราเรียกรถไถไถดินใช่ไหมคะ เวลาที่รถไถดินนกก็จะมาหาแมลงกินนะคะ นี่ก็ก็คือว่าเขาทำเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ ใช้เวลาประมาณครึ่งวันค่ะเพื่อนๆ เขาใช้เวลาประมาณครึ่งวันก็จะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อากาศดีค่ะ อากาศอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศานะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็พื้นที่ขนาดนี้นะคะ เขาก็ใช้ใช้ระยะเวลาไม่ถึงครึ่งวันก็ก็เสร็จแล้วอะค่ะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวคงจะปลูกใหม่ คราวนี้น่าจะปลูกข้าวโพดนะคะ ค่ะ นัดขอขอบคุณมากๆทุกการรับชมจากเพื่อนๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ